สวัสดีครับ มาดู isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับผม สี่ ประตู นี่นะครับ ใครไวใครได้นะครับ นี่ครับ กระจังหน้าเงาเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผม ล้อนี่นะครับ เดิมสวยๆเลยครับ นี่ครับ ตัว Highlander นะครับ รถนี่สวยกิ๊บเลยนางฟ้านะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับ นี่นะครับสองอ่าหนึ่งจุดเก้า แซด นะครับผม นี่ครับผม โลบง roll bar อะไรครบนะครับ นี่ครับ ท้ายสวยนะครับผม ท้ายเดิมหน้าเดิมหมดนะครับ นี่นะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผม เดิมๆแห้งๆเลยเนาะ นี่ครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับผม แนะนำเลย นี่นะครับ ภายในหนังเนาะ นี่นะ ภายในหนังนะครับ คันนี้เนาะ นี่นะครับ ให้พี่ดูเลยเงามาก ฉ่ำมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่ แอร์ออโต้นะครับ หน้าจอโรงงานนะครับผม เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โคตรเงา บอกได้เลย โคตรเงา นี่นะครับ กุญแจมีให้สองดอกนะครับผม คันนี้เลขไมล์ที่หกหมื่นแปดนะครับ หกหมื่นแปดนี่ ดูสภาพภายในก่อนนะครับ โอ้โห ดูนะครับ คือมันฉ่ำครับพี่ๆ เบาะปรับไฟฟ้านะครับผม ดูนะครับ เลื่อนแล้วครับ เลื่อนแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ระบบใช้ได้ครบนะครับ นี่นะครับผม โอ้โหเลี่ยมๆเลยครับผม เดี๋ยวปิดไฟก่อน เป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ นี่ ไฟแล้ว นี่นะครับ พวงมาลัยมัลติด้วย นี่นะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง นะครับผม แชมป์รถซิ่ง